นอกจากจะเป็นนายกว่าวแล้วนะ หนังยังว่าวอีก <laughs> หัวเราะหัวเราะให้หนังนายกว่าวหน่อย <laughs> นะครับ โอ้ยนะ อุตส่าห์ระดมพลด้อมส้ม อุตส่าห์ระดม IO IO นี่เชียร์กันแบบโอ้โห สุดฤทธิ์ทิ่มประตูนะครับ แต่ทำไมไอ้14 ล้านเสียงหายไปไหนหมดอ่ะ เนี่ยรายได้รวมได้ 2.3 ล้าน ประมาณ 3 ล้านนั่นแหละนะครับ 14 ล้านเสียงหายไปไหนหมดครับ นะ โอ้ยอุตส่าห์ระดมพล IO ระดมทีมงาน โปรโมทสารพัดนะครับ 14 ล้านเสียงหายไปไหนครับ 14 ล้านเสียงอะเอาเฉลี่ย